หน้าที่31เหมือนเดิมนั่นแหละข้อ2พร้อม จบข้อ2เสร็จเดี๋ยวพี่จะสอนสูตรลัดของทศนิยมที่ซ้ำบางส่วนออกเก็บคะแนน น้องคนไหนอยากได้คะแนนดีๆน้องทำความเข้าใจนะครับ อนาคตข้างหน้าไม่แน่นอนเนาะ นะครับตั้งใจเรียนรู้แต่วันนี้เลยเช่นอะไรบ้าง ใครจะไม่รู้ใช่ไหม ว่าเทอมที่แล้วเนี่ยโรงเรียนบางเรียนต้องปิดตั้งสัปดาห์หนึ่ง โรงเรียนบางเรียนไม่ปิดสักวันเลย ถูกไหม ใครรู้ว่าโรงเรียนเนี่ย สั่งให้ปิด ใครรู้ว่ากระทรวงศึกษาธิการสั่งให้ศูนย์ติวปิด16 วันเทอมที่แล้ว ถูกไหมมีการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ใหม่ถูกไหม อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่2010เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนก็2009ก็จะผ่านไปมันก็เป็น2010นะ เด็กสตูลหัวเราะ เนาะมันเป็น2009ไม่ได้แล้วครับมันต้องเป็น2010แล้วอีกไม่กี่เดือน 2-3 เดือนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องอาจจะต้องหยุดเรียน พอหยุดเรียนเสร็จข้อสอบคุณครูออกไปแล้วครับแล้วน้องจะทำไงอ่ะ น้องก็ทำข้อสอบไม่ได้ถูกไหมเพราะงั้นตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะอนาคตไม่แน่นอนต่อครับน้องครับเที่ยวนี้พี่กำลังจะสอนให้น้องอย่ายึดมั่นถือมั่นนะครับ ตะกี้พี่สอน n ไป2ข้อแล้ว เที่ยวนี้พี่ขอสมมติให้เป็น a บ้างดีกว่า ให้ a นะ มีค่าเท่ากับ 0.3663 ใช่ไหมมันคือ 0.3666666 ไปเรื่อย พี่ขอเรียกมันว่าสมการที่1น้องๆครับแค่นี้ถ้าพี่สร้างขึ้นมาอีกสมการนึง แล้วพี่ก็เอาส่วนที่เป็นทศนิยมมาลบกัน มันก็ไม่หมดอยู่ดี มันก็ไม่หมดอยู่ดีครับน้องครับ พี่จึงต้องสร้าง สมการที่มีแต่ส่วนที่ซ้ำกัน1สมการขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวสร้างเพิ่มอีก1สมการแล้วค่อยเอามาลบกัน น้องครับ ถ้าพี่เลื่อนจุด1ครั้ง 0.36 ถ้าพี่เลื่อนจุด1ครั้ง มันจะกลายเป็น 3.6666 ไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็น 3.66 ไปเรื่อยๆเนี่ยซึ่งไอ้จุด6ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นทศนิยมซ้ำอย่างเดียวแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนจุด1ครั้งก่อนเพื่อให้มันเกิดทศนิยมที่ซ้ำทุกตัวก่อนคูณด้วย10นะคือมันจะเป็นจุด6666อย่างเดียวเลย6ซ้ำ เอาสมการที่1ไปคูณด้วย10ก่อน10คูณ a ได้น้อง10คูณ a 10a 10คูณกับ 0.3666 ไปเรื่อยๆได้อะไรน้องเลื่อนจุดหนึ่งครั้งเป็น 3.666 ไปเรื่อยๆเรียกว่าสารที่2แต่น้องนึกออกไหมครับว่าถ้าพี่เอาไอ้จุด6ไปเรื่อยเนี่ยไปลบกับจุด3 6ไปเรื่อยเนี่ยลบกันแล้วมันก็จะทำไมครับ ลบกันแล้วมันก็จะไม่หมดไปนึกออกไหมไอ้ตรงนี้มันเป็นจุด6แต่นี้มันเป็นจุด3 6ลบกันแล้วมันก็ไม่หมดไป นักคณิตศาสตร์เขาจึงต้องสร้างเพิ่มอีกสมการหนึ่ง โดยการที่เขาจะถามน้องว่าไอ้ตรงนี้ ถ้าเลื่อนหนึ่งครั้งแล้วกลายเป็นแบบนี้ละอ่ะถ้าเลื่อนอีกหนึ่งครั้งล่ะได้ไหม มันก็จะกลายเป็น36จุดอะไร ใช่ไหมมันจะเป็นจุด6 6 6ไปเรื่อยเช่นกันแล้วใช่ไหม เขาจึงบอกว่าอ้าวเพราะงั้นนักเรียนสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งสมการเป็นสมการที่3โดยการที่ตะกี้คูณ10แล้วใช่ไหมไม่เอาละไม่คูณ10ละคูณด้วย100บ้าง โอเคยัง พี่จึงเอาสมการที่1ไปคูณด้วย100ครับเพื่อให้มันเกิดเป็นจุด6 6 6 6 6ไปเรื่อยๆคูณด้วย100ครับ semicolon อ่านแล้วจะได้เป็น100คูณ a ได้ 100a 100คูณกับ 0.3666 ไปเรื่อยๆเลื่อนจุด2ครั้งจุดมาอยู่นี้ครับกลายเป็น 36.666 ไปเรื่อยๆเรียกว่าสมการที่3น้องๆครับไอ้ตรงจุด6ไปเรื่อยๆเนี่ยนะเดี๋ยวพี่จะเอามาลบกันแล้วมันหมดไป พี่จึงเขียนว่านำสมการที่3ตั้ง ลบด้วยสารที่2นำสมการที่3ตั้งลบด้วยสารที่2น้องจำได้ไหมถ้าพี่เอาสารที่2ตั้งลบสารที่1นั้นพี่เอาซ้ายลบด้วยซ้ายเท่ากับขวาลบด้วยขวา ถ้าพี่เอาสารที่3ตั้งลบสารที่2ก็ลักษณะเดียวกันครับพี่ต้องเอาซ้ายลบด้วยซ้าย เห็นไหมด้านซ้าย ลบด้วยด้านซ้าย เท่ากับด้านขวา ก็คือสาย 6.666 ไปเรื่อยๆลบด้วยด้านขวา ด้านขวาคือ 3.666 ไปเรื่อยๆ สาย 6.666 ไปเรื่อยๆลบกับ 6 โทษทีครับลบกับ 3.666 ไปเรื่อยๆนะ ไอ้จุด6ไปเรื่อยๆนี้จะลบกันแล้วได้0หมดไป ส่วนสาย6ลบ3เนี่ยมันได้สาย3น้องๆครับตรงนี้มันจะกลายเป็น 90A มีค่าเท่ากับ 33 A จึงเท่ากับเศษสาย3ส่วน 90 ถูกไหมครับน้อง ซึ่งน้องๆสามารถใช้แม่สามบรรทอนได้เศษ11ส่วน30ถูกไหมใช้แม่สามบรรทอน คำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเพราะฉะนั้น 0.366 ซ้ำ จึงมีค่าเท่ากับเศษ11ส่วน30นี่คือการสอนวิธีแบบยาวๆต่อไปนี้จะเป็นการสอนวิธีลัด น้องๆครับการสอนวิธีลัดมีดังนี้ครับ สมมุติโจทย์ข้อนี้ก่อนเลย 0.366 ซ้ำเนี่ย เรามาดูตัวเลขนะครับ ตัวเลข33นี่มันเกิดจากอะไร ตัวเลข33เนี่ยมันเกิดจากการที่พี่เอา36ไปลบด้วย3และเลข36นี่คืออะไรไอ้เลข36คือทศนิยมทั้งหมด และไอ้เลข3นี่มันคืออะไรไอ้เลข3นี่คือตัวที่ไม่ซ้ำ และส่วนด้วย99นี่คืออะไร9เนี่ยจะคือ จำนวนตัวเลขที่ซ้ำแล้ว0ตัวนี้คืออะไร0จะคือตัวเลขที่ไม่ซ้ำว่ามีกี่ตัวอ่ะสรุปครับสูตรลัดมีดังนี้ครับให้เอาทศนิยมทุกตัวครับ ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำอย่างเช่นข้อนี้ตัวที่ไม่ซ้ำคือเลข3ส่วนด้วยถ้าเกิดซ้ำ1ตัวก็คือส่วนด้วย9ตัวหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ซ้ำ1ตัวก็ส่วนด้วย0ตัวหนึ่ง นี่คือวิธีลัด ดูเพิ่ม เช่น 0.57 แล้ว7ซ้ำจะเป็นยังไง ให้น้องเขียนทศนิยมทุกตัวเลย ก็คือ57ลบด้วยทศนิยมที่ไม่ซ้ำ ทศนิยมที่ไม่ซ้ำคือเลข5ส่วนด้วย ซ้ำกี่ตัวซ้ำตัวเดียว ก็คือเลข9ตัวเดียว ไม่ซ้ำตัวหนึ่งก็คือเลข0ตัวหนึ่งจบ นี่คือวิธีลัดดูต่อ ดูต่อ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีตัวอย่างเพิ่มเติมดูต่อก่อนดูต่อ เช่น สมมติว่าเป็น 3.789 และ 89 ซ้ำ จะเป็นยังไง เขียน3นำหน้า เศษทั้งหมด789ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย แล้วลบกับตัวที่ไม่ซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำคือเลขอะไรนี่เลข7ถ้าเกิดมันซ้ำ2ตัว ก็ส่วนด้วย9 2ตัว ถ้าเกิดไม่ซ้ำ1ตัว ก็ส่วนด้วย0ตัวหนึ่ง แบบนี้ ต่อ ถ้าเกิดเป็นลบ 14.796 6 ซ้ำเป็นยังไง ก็จะเป็นลบ14เศษด้วยทุกตัวเลย796ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำก่อนตัวที่ไม่ซ้ำคืออะไร7กับอะไร9 7กับ9แล้วส่วนด้วยอะไรซ้ำ1ตัวคือ9 1ตัวไม่ซ้ำ2ตัวคือ0 2ตัว อีกตัวอย่าง ลบ56.4613แล้ว613ซ้ำ613ซ้ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะคำตอบตรงนี้ก็จะเป็นลบของ56เศษ4613ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำคือเลข4ตัวเดียว แล้วมันซ้ำกี่ตัวมันซ้ำ3ตัวก็ส่วนด้วย9 3ตัวแล้วไม่ซ้ำตัวหนึ่งก็คือส่วนด้วย0ตัวหนึ่ง โอเคนะครับแล้วพรุ่งนี้พี่จะยกตัวอย่างแบบยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนครับเจอกันพรุ่งนี้มีอะไรไปถามได้นะครับ